ประสบการณ์การเล่น Aqua คู่ พันห้าร้อย เกมทำให้ผมรู้อะไรบ้าง แล้วข้อมูลที่ผมได้มีประโยชน์ยังไง ติดตามในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมอิงครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่อง Aqua คู่ที่ผมเล่น Aqua คู่มาแล้วประมาณ สาม เดือนเศษๆแล้วก็เล่นมากว่า พันห้าร้อย เกมแล้ว ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ผมเก็บมาเพื่อดูสถิติว่าจริงๆแล้วการที่ผมเล่น Aqua คู่เนี่ยมาทำให้ผมแพ้ชนะทีมอะไรเป็นหลัก เสร็จแล้วก็แพ้หรือชนะเพราะว่าอะไรเนี่ยเราจะสามารถเอาข้อมูลส่วนนี้มาวิเคราะห์ได้ว่าส่วนใหญ่ ทีมที่เราเจอจะเป็นทีมแบบไหนใช้ part อะไร เรามาดูข้อมูลกันเลยครับ นี่คือหน้าตาของข้อมูลที่ผมเก็บมาได้นะ จะเห็นได้ว่าเออผมเก็บว่า frontline midline backline เขาเป็นตัวอะไร ผมชนะเท่าไหร่ ผมแพ้หรือเสมอเท่าไหร่ ซึ่งมันก็มีหลากหลาย แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึง top สิบ ถ้าทุกคนสังเกตชาร์ตด้านขวาเนี้ยชาร์ตด้านขวาของผมเนี่ยจะขึ้นว่า frontline midline backline เนาะเราจะสังเกตได้ว่า frontline ของทีมที่เราเจอเนี่ยทำให้เราพอรู้แล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ข้างหน้าเป็นแท้งอยู่แล้ว ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะดูออก ถ้าไม่มีข้อมูลก็น่าจะดูกันออกนะว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นแท้งอยู่ข้างหน้า ส่วน midline เนี่ยก็จะ split กันเป็น สาม ส่วนนะครับ ก็คือมี Reptile สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Aqua สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Beast สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการเลือก top เก้านะครับ ก็คือ top เก้าทีมที่เจอ แต่สมมติว่าผม จะหา top สิบ ทีมที่เจอเนี่ยก็จะเป็น บี สอง ก็คืออันนี้จนถึง บี สิบเอ็ด นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มมาก็คือ Plant มีผู้เล่นบางส่วนเนี่ยที่เลือกที่จะเล่น Plant กลางนะครับทำให้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการเล่น Plant กลางมากถึงกี่เกมเนี่ยสิบเก้า เกมที่ผมเจอมาเนี่ยการที่เขาเล่น Plant กลางเนี่ยอาจจะต้องมีสาเหตุอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่ง backline ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็น Aqua รองมาด้วย Reptile รองมาด้วย Beast แล้วก็รองมาด้วย Bird นี่คือทีม top สิบนะครับว่า top สิบที่ผมเจอมาเนี่ยผมเจออะไรบ้างก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ top สิบ ทีมที่เราเจอนะครับผมจะเอารูปทีมของผมขึ้นให้ดูผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทีมที่ผมเล่นณปัจจุบันนี้ไม่ใช่ทีมของผมแต่ว่าเป็นทีมที่ผมเป็น scholarship ก็คือผมไปรับทุนมาเหมือนกับหลายๆคนที่อาจจะดูช่องนี้อยู่หรือว่า บางคนอาจจะเป็นนายทุนที่มาดูช่องนี้อยู่ผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็น scholar ก็คือเป็นคนที่รับทุนคนอื่นมาอีกทีนึงซึ่งในช่วงสามเดือนที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มศึกษาแล้วก็ Axie เนี่ยยังไม่ได้บูมมากในไทยนะครับทำให้ผมเนี่ยได้เข้ามาก่อนแล้วก็ได้เข้ามาหาข้อมูลก่อน แล้วตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีความรู้มากผมก็เลยบอกนายทุนว่าผมอยากได้ตัวประมาณนี้ประมาณนี้ผมเลยเลือกทีม Aqua คู่ขึ้นมาก็จะสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วตัว Axie ที่ผมมีเนี่ยมันไม่ได้ pure แล้วมันก็ไม่ได้ดีมากด้วยแต่ว่าการที่ผมสามารถเล่นทีมนี้แล้วขึ้นไปที่ พันแปดร้อย ได้ในช่วงเดือนแรกเนี่ยผมว่ามันไม่ยากเลยนะที่ทุกคนเนี่ยมีข้อมูลในการที่เราจะ build ทีม พี วี พี อ่ะแล้วเราจะขึ้นไป พันแปดร้อย หรือ สองพัน ได้ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเรามาดูทีมแรกกันเลยทีมแรกที่ผมเจอบ่อยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยในช่วงนี้เนี่ยก็คือ Plant Aqua Aqua ก็คือทีม Mirror Match ของผมเองเพราะผมก็เล่น Plant Aqua Aqua เหมือนกัน แต่สาเหตุที่ผมชนะทีม Plant Aqua Aqua มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร ทำไมมันไม่อยู่ใกล้เคียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากๆ สาเหตุมันเป็นเพราะว่า Aqua ตัวกลางของผมครับ แล้วก็ Aqua ตัวหลัง เรามาดูกันว่าทำไม Aqua ตัวกลางและตัวหลังของผมเนี่ยทำให้ผมมีโอกาสชนะ Plant Aqua Aqua ทีมอื่นมากกว่าเดิม นี่ก็เป็นหน้าตาทีมของผมนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า Aqua ตัวกลางของผม เพราะว่า Aqua ตัวกลางของผมเนี่ย มีเอ่อ Sponge แล้วก็ Nemo ซึ่ง Aqua Midline ส่วนใหญ่เนี่ยจะมี Nemo กับ Risky Fish ใช่ไหม แต่ของผมเนี่ยมี Sponge มาด้วยแล้วก็มี Cockoo ซึ่งสอง skill เนี้ย เราเนี่ยมันไม่ควรมีคอศูนย์มากกว่าหนึ่งใบอยู่ใน Axie ตัวเดียวใช่ไหม แต่ว่าตอนที่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่ถ้าเรามีคอศูนย์สองใบ แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆแล้วมันทำให้ผมรู้ว่าการที่เรามีคอศูนย์สองใบมันทำให้เราขาด damage ไปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้าสมมุติเรามานั่งดูเนี่ย จะสังเกตได้ว่าผมมีการ์ด damage ใบเดียวก็คือ Risky Fish แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น Cockoo ซึ่งข้อดีของการมี Cockoo แล้วก็ Sponge ก็คือเราจะสามารถเพิ่ม shield ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ในตานั้นทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติว่า Aqua ตัวกลางหรือว่า Aqua ตัวหลังของเขาเนี่ยโจมตีมาหาผมเป็น full combo สี่ใบเนี่ย Aqua ของผมจะไม่ตายทำให้ Aqua ของผมอยู่ได้อีกตาหนึ่งทำให้สามารถยื้อเกมได้อีกตาหนึ่งท้ายเกม Aqua หนึ่งหนึ่งเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือมี Nemo Nemo เนี่ยเราต้องการ Energy ในการที่เราจะทำให้ backline ของเราเล่นง่ายอยู่แล้ว Risky Fish ก็พอช่วยเจาะแท้งได้นิดหน่อย ถ้าผมสามารถเปลี่ยนได้นะ ผมจะเปลี่ยน Cockoo เป็นการ์ด Beast หรือ Bug ที่ทำ damage แรงขึ้นกับแท้งเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ Risky Fish กับอย่างเช่นเอ่อ Little Branch หรือว่า Dual Blade เนี่ยจะทำให้เอ่อ Little Branch หรือว่า Dual Blade เนี่ยโจมตีแรงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราสามารถเจาะแทงได้ง่ายขึ้น แต่ก็แน่นอนแลกกับการที่ผมมี shield น้อยลง แต่ว่ามันก็ดีกว่าถ้าเราเจาะแทงได้ง่ายขึ้น สรุปง่ายๆก็คือ Aqua Midline ของผมเนี่ยมี shield เยอะทำให้ยื้อเกมได้ยาวขึ้นกว่า Aqua ตัวอื่นๆ อันนี้เรามาดู Aqua Pure หก Midline ส่วนใหญ่ที่จะเป็นกันนะ ก็คือ Aqua Pure หก ที่เป็น Midline เนี่ยหน้าตามันจะประมาณนี้มี สามพันสองร้อย กว่าตัว สามพันสองร้อย กว่าตัวเนี้ยที่เอาไปเล่นที่คนส่วนใหญ่เอาไปเล่น Midline กันเพราะมี Nemo เสร็จแล้วก็มีปาก Risky Fish Goldfish แล้วก็ Showstar ซึ่งทั้งสามใบนี้เป็นการ์ด damage ทั้งหมดเลยทำให้โอกาสที่จะสามารถยื้อไปหลังเกมเนี่ยมีโอกาสน้อยมาก เราคิดว่า Aqua ตัวนี้โดน full combo มีสาม skill เนี้ยซึ่งไม่มี shield เลยเนี่ยถ้าโดน full combo สี่ใบเนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนก่อนที่เราจะได้ใช้การ์ด ถ้า Aqua ตัวนี้โดน full combo เนี่ยจะใส่ shield ให้มากที่สุดได้มากแค่ไหนเนี่ยยังไงก็โดน full combo ตายอยู่ดีทำให้ Aqua ตัวนี้จริงๆแล้วมันดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ดีที่สุด ถ้าผมเลือกเนี่ยผมก็จะเลือก Aqua ที่เป็น Sponge มากกว่าเพราะมันยื้อเกมได้นานกว่า ต่อมาก็คือ Aqua Midline ของผม ที่ผมเลือก Aqua Midline ตัวนี้เป็นเพราะปากแหลมผมเนี่ยจะชอบปากแหลมเป็นพิเศษเพราะว่าแหลมเนี่ยทำหนึ่งร้อยสิบ damage ใช่ไหมเสร็จแล้วก็มี shield สี่สิบแล้วก็จะทำ damage แรงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า Axie ตัวนี้เลือดเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วการที่เราได้โจมตีหลังศัตรูเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะลองคิดสภาพว่าเขาเนี่ยได้ตีก่อนผมใช่ไหมแต่ว่าเขา full combo ผมไม่ตาย แต่ว่าผม full combo ใส่เขาโดยที่ผมมีแรมเนี่ยมันจะทำ damage ทะลุเกราะเขาจนเขาตายได้ โดยที่ผมตีหลังเขา แล้วในตาหน้าผมก็จะมีโอกาสได้ตีก่อนเพราะว่าผมมี Goldfish แล้วก็ Koi สมมุติว่าเราเล่น Lamp สองใบแล้วก็ Koi สองใบเนี่ยจะทำให้เรามี shield ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ shield บวกกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ shield บวกเลือดของ Aqua อีก สี่ร้อยยี่สิบ ทำให้เราโดน full combo ยังไงเนี่ยเราก็ไม่มีทางตายแน่นอน ถ้าสมมติว่าเราเป็น Aqua Backline กับ Aqua Backline เจอกันเนี่ยเราไม่มีโอกาสแพ้เลย เพราะว่าการที่เราได้ตีทีหลังเนี่ยคือเราจะโดน damage ก่อน จนเราเกือบตายเลือดจะเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยจะทำให้ Lamp เนี่ย trigger ก็คือถ้าสมมติว่าเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้มันตีแรงขึ้นใช่ไหม จากตี หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยมันจะตี Aqua อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ทำให้ damage หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆเนี่ยสองใบเนี่ยรวมกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆและอีกสองใบเนี้ยอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อีกสองใบมาทำให้เราสามารถปิด Aqua Backline ของเขาได้ภายใน full combo ของเราทั้งๆที่เราได้ตีทีหลัง นี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงเลือก Lamp มากกว่า Risky Fish สำหรับ Backline Aqua Backline ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สอง แบบที่เจอหลักๆนะก็คือ Aqua Backline ที่เป็นหาง Koi เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องการหาง Koi มาเพื่อ speed ให้ได้มากกว่า Bird เวลาที่เขาเจอ Bird เนี่ยเขาจะได้ชนะ แต่ว่าพอมาเจอกับเราที่เรามี shield เยอะกว่าเขาแล้วเนี่ย shield มากที่สุดของเขาคือ สามสิบสองใบ shield ของเราที่เรามีเมื่อกี้เนี้ยคือ สี่สิบ กับ สามสิบ จริงๆแล้วการที่เรามี shield สามสิบสองใบเนี่ยเราโดน full combo จาก Aqua อีกตัวหนึ่งอะเราก็ไม่ไม่ตายอยู่แล้ว แต่ประเด็นประเด็นคือการที่เรามี Lamp เนี่ยมันจะทำให้เราทำ damage มากกว่าเขา และเราสามารถปิดเขาได้ใน one ใน one shot ตัวพวกนี้จะราคาถูกกว่าตัวอื่น เพราะว่ามันเป็นตัวที่คนเขา breed เยอะจะสังเกตได้ว่าถ้าสมมติว่าผมเอาหางนาวาก้ากับหาง Koi นะ จะสังเกตได้ว่า backline ที่เป็นหางนาวาก้ากับ Koi เนี่ยมีถึง ห้าพัน ตัวในตลาด แสดงว่าตัวแบบนี้เกลื่อนมากในตลาดและทำให้ราคามันถูก พอราคาถูกปุ๊บคนที่อยากเล่น Aqua คู่เนี่ยก็จะเลือกตัวราคาประมาณนี้ทำให้การที่เราซื้อตัวที่แพงกว่าเดิมนิดนึง ประมาณแพงกว่าเดิมสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้เรามีโอกาสชนะตัวพวกนี้มากขึ้นแล้วก็คืนทุนได้ไวกว่า อย่างหางแบบนี้ผมอ่ะมีโอกาสชนะตัวพวกนี้ซะส่วนใหญ่ วันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยผมก็เจอหาง Aqua Backline ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วผมก็ชนะเพราะว่าผมได้ตีทีหลัง ส่วนอีกแบบหนึ่งที่ผมเจอก็คือหางนาวาก้า หางนาวาก้าเนี่ยสิ่งที่มันจะทำก็คือ ถ้าสมมุติว่า Axie ได้โจมตีตัวแรกในราวนั้นเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าดู Attack Base ของมันก็คือร้อยหนึ่งถ้าโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ร้อยยี่สิบ โจมตี ร้อยยี่สิบ แล้วมี shield สี่สิบ จริงๆแล้วบางทีหางนาวาก้าเนี่ยอาจจะดีกว่าถ้าสมมติว่าเจอกับ Aqua ด้วยกัน แต่ถ้าสมมติว่าเราเจอ Bird เราเจอกับ Bird ขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ตีก่อนอยู่แล้ว แสดงว่าหางนาวาก้าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่คุ้มเลยที่จะเล่นสำหรับผมเนี่ยอันนี้ส่วนตัวทำให้เวลาที่ผมเจอทีมเนี้ยมันก็ไม่ยากเหมือนกันที่ผมจะชนะ เพราะว่าแน่นอนว่าผมมี Lamp ผมมี Goldfish แล้วผมก็มี Koi ทำให้ speed ของผมเนี่ยเร็วกว่าเขาอยู่แล้วแน่นอน ก็จบไปแล้วสำหรับทีมที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือทีม Aqua คู่เป็นทีม Mirror Match ที่ผมเจอแล้วผมมีโอกาสชนะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาเนี่ยสังเกตได้ว่าเป็น Plant Beast Aqua Aqua Backline เนี่ยก็เหมือนเดิมแหละอย่างที่ผมเอาไปให้ดูเมื่อกี้นี้ก็คือจะเป็นหางโคยหรือหางนาวากาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหางโคยนะ โอกาสที่ผมจะชนะ Plant Beast Aqua เนี่ยมีมากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัวกลางเนี่ยเป็น Beast ซึ่งหน้าที่ของ Beast เนี่ยมีหน้าที่เจาะ Plant ข้างหน้า เพื่อที่เราเข้าไปล้วงทำ damage ตัวกลางและตัวหลังได้ง่ายขึ้น แต่ประเด็นคือตัวกลางและตัวหลังของผมเนี่ยก็เป็น Aqua เหมือนกัน ซึ่ง Aqua เนี่ยชนะทาง Beast เต็มๆเลยทำให้ Beast ของเขาเนี่ยทำ damage ใส่ Aqua ผมเนี่ยได้น้อยแล้วก็ช้าทำให้ผมเนี่ยได้เปรียบ และยิ่ง Aqua ตัวกลางของผมเป็นตัวยื้อเกมที่มี shield เยอะๆอีกเนี่ยทำให้การที่ผมเนี่ยเจอ Plant Beast Aqua เนี่ยผมได้เปรียบมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าส่วนใหญ่ Beast Midline จะเป็นยังไง ส่วนใหญ่ Beast Midline เนี่ยก็จะเป็น Ronin กับ Imp นะ หรือว่า Rim Donut นั่นแหละ Rim Donut เนี่ยประกอบไปด้วย Ronin Imp แล้วก็ Nutcracker สองใบ การที่คุณมี Ronin เนี่ย Ronin มันจะตีติด critical ก็ต่อเมื่อเรา combo กับการ์ดที่สองใบ ก็คือใช้ Ronin แล้วก็ใช้การ์ดอีกสองใบรวมกันเป็นสามใบ และ Imp เนี่ยบอกว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนในทีมหรือว่าตัวที่ใช้การ์ดใบนี้ตีติด critical เนี่ยจะได้หนึ่ง Energy ฟรีๆ แสดงว่า Ronin กับ Imp เนี่ยเป็น combo ที่ต้องใช้ด้วยกันเพื่อที่จะได้ Energy เสร็จแล้ว Nutcracker สองใบเนี่ยถ้าใช้ใบเดียวเนี่ยมันจะทำ damage เบา แต่ว่าถ้าสมมติว่าใช้ Nutcracker มากกว่าหนึ่งใบขึ้นไปเนี่ยมันจะบวก damage อีกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งทำให้ Beast แบบนี้เป็น Beast basic ที่คนส่วนใหญ่จะเจอ แต่ว่าข้อเสียของ Beast แบบนี้เนี่ยคือจะต้องรอ combo การ์ดให้ combo การ์ดเนี่ยขึ้นมืออย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคุณมี Imp ใบเดียวแล้ว Ronin ไม่ขึ้นมือเลยเนี่ยคุณก็ไม่ควรจะใช้ Imp เพราะว่าถ้าสมมติใช้ Imp ไปแล้วตีไม่ติด critical ก็เหมือนหนึ่ง Energy ทำ damage เจ็ดสิบ ได้ shield ยี่สิบเนี่ยมันไม่คุ้ม แสดงว่าคุณเนี่ยจะต้องรอ Imp ถ้า Imp ไม่ขึ้นมือเนี่ยคุณแทบจะปิดแทงไม่ได้ทำให้ Rim Donut เนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวที่ราคาถูก เพราะว่ามีถึง สี่พันสามร้อย ตัวในตลาด ราคาถูกทำให้เราเจอตัวแบบนี้เยอะ แต่ถ้าเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเนี่ยก็จะเป็นพวก Goda Cotton Tail เสร็จแล้วการ์ดอีกสองใบก็จะเป็น Dual Blade หรือ Jaguar ตัวแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราพอมี Energy เล่นบ้าง สามารถควบคุม Energy ของเขาได้ เสร็จแล้วก็มี damage อีกตั้งสองใบ แล้วก็โกด้าเนี่ยมี shield ถึง สี่สิบ ทำให้เราสามารถเพิ่ม shield ทำให้เรามีโอกาสรอดได้มากขึ้นถ้าเราเป็น Beast นะ แต่หลักๆสาเหตุที่ทีม Aqua คู่เนี่ยชนะทีม Plant Beast Aqua ก็เพราะว่า Beast ตรงกลางเนี่ยแพ้ Aqua เต็มๆเลย แล้วก็ไม่สามารถทำ damage กับ Aqua ตัวกลางของผมที่มี shield เยอะๆได้ทำให้ต้องพึ่ง Aqua ตัวหลัง ซึ่งการที่ต้องไปพึ่ง Aqua ตัวหลังให้ทำ damage เนี่ย full combo ก็ไม่สามารถ full combo ให้ Aqua ตัวกลางของผมตายได้เนี่ยมันทำให้เขาเล่นลำบาก โอกาสชนะของผมถึงมากกว่าเดิม ต่อมาคือ Plant Beast Bird Plant Beast Bird เนี่ยเป็นทีมที่ช่วง สาม เดือนที่แล้วอ่ะมันเป็น meta หลักๆเลยที่คนส่วนใหญ่เล่นกันเพราะว่ามันเล่นง่าย มันเป็นมิตรกับมือใหม่ สาเหตุที่ผมเลือก Aqua คู่ก็เพราะว่ามันชนะ Plant Beast Bird นี่แหละทำไมมาถึงชนะ Plant Beast Bird Plant Beast เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องถามถึงว่าทำไมเราถึงชนะ เรามาดูกันว่าสาเหตุที่เราชนะ Bird เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร Bird ส่วนใหญ่ที่จะเจอใน Plant Beast Bird เนี่ยหน้าตามันจะประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นนกล้วง ที่มีส่วนหัวเนี่ยเป็น Eggshell แล้วก็ มีส่วนหลังเนี่ยเป็น Pigeon Post และหางเป็น All Shot ซึ่งถามว่า Bird แบบนี้มันดีไหมผมบอกว่ามันดีนะ ถ้าสมมติว่าเราไปเจอกับอย่างเช่น Plant Beast Reptile หรือว่าทีมอื่นๆที่ไม่ใช่ Plant Aqua Aqua เพราะ Bird ตัวนี้มี dynamic อย่างหนึ่งก็คือเราล้วงเข้าไปแปะ Eggshell แล้วก็ Pigeon Post แล้วก็ Post Fight เพื่อที่ทำ damage ให้ได้มากที่สุด เสร็จแล้วพอเราแปะอโลมาที่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้ตัวต่อไปที่เราโจมตีหรือว่า Beast ของเราเนี่ยสามารถล้วงเข้าไปตีตัวหลังตัวที่เร็วที่สุดของเขาได้ ซึ่งนั่นแหละคือ dynamic ที่ดีสำหรับนกล้วงตัวนี้ หรือว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นนกล้วงเสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วย Eggshell พอปิดท้ายด้วย Eggshell เนี่ย Bird ตัวนี้ก็จะมีอโลมาติดอยู่ใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าอีกฝั่งตีขึ้นมาอีกฝั่งเนี่ยก็จะมาตีตัวอโลมาก่อนทำให้การวางการ์ดของอีกฝั่งเนี่ยอาจจะต้องคิดเยอะกว่าเดิม หรือว่าอาจจะทำให้เขา misplay ได้ เพราะว่าเขาลืมไปว่าอีกฝั่งมี Eggshell ซึ่ง Eggshell กับ Pigeon Post เนี่ยเป็นสอง skill ที่ทำให้ทีมเนี่ยมี damage มากขึ้นในการเล่น Plant Beast Bird แต่แน่นอนว่าสาเหตุที่ผมชนะ Plant Beast Bird เพราะว่า Aqua Backline ของผมเนี่ยมี damage ทุกใบ เสร็จแล้วก็มี shield ทุกใบ ดูอย่างนกล้วงตัวนี้มี shield น้อยมากเลยถ้าสมมติเล่น combo เนี่ยซึ่ง Bird เนี่ยเป็นตัวที่เลือดน้อยที่สุดในเกมอยู่แล้ว เสร็จแล้วไม่มี shield อีก โดนโจมตียังไงอ่ะไม่กี่ใบก็ตายอยู่แล้วทำให้ Bird เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างบางเมื่อเปรียบเทียบกับ Aqua ต่อมาทีม สี่ ทีม ห้า ที่ผมเจอเนี่ยผมจะอธิบายคู่กันเลย Plant Beast กับ Plant Aqua Reptile เนี่ย Reptile Backline เนี่ยทำให้ผมเล่นยากมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเจอ Reptile ที่เป็น Reptile Terminator แล้ว Reptile Terminator เล่น backline เนี่ยมันค่อนข้างยากที่เราจะสามารถชนะได้ แม้กระทั่งผม สองหนึ่ง เนี่ยโอกาสที่ผมจะชนะยังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลองสังเกตดูง่ายๆว่า ถ้าเป็น Plant Beast Reptile เนี่ยโอกาสชนะของผมเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น Plant Aqua Reptile เนี่ยโอกาสที่ผมจะชนะเนี่ยโอกาสน้อยลงอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุเป็นเพราะว่า Beast เนี่ยผมสามารถจัดการโดยที่ไม่ต้องใช้ Energy เยอะใช้แค่ สาม Energy เนี่ยผมก็สามารถฆ่า Beast ได้แล้ว แต่ว่า Aqua เนี่ยบางทีเราอาจจะเจอ Aqua ที่มี shield เยอะหรือว่า Aqua ธรรมดาเราจะต้องใช้ Energy ถึง สี่ ใบหรือมากกว่านั้นเพื่อที่จะจัดการ Aqua ของเขาทำให้โอกาสที่ผมจะชนะ Plant Aqua Reptile เนี่ยมีโอกาสยากขึ้น Reptile ส่วนใหญ่ถ้าผมไม่เจอ Terminator ไปเลยเนี่ยผมก็จะเจอประมาณนี้นะครับก็คือจะมีปาก Tiny Turtle มีหาง Tiny Dino แล้วก็มีส่วนเขาเป็น Cerastes แล้วก็ Bone Cell แต่ว่าส่วนหลังเนี่ยอาจจะมี Bone Cell หรือ Tri Spike เนี่ยแล้วแต่ทีม ซึ่งโอกาสชนะทีมนี้จะค่อนข้างน้อยมากๆ เพราะว่ามันทำให้การโจมตีของเขาเนี่ย full combo ไม่ว่าผมจะใส่ shield ไปมากขนาดไหนอ่ะผมก็โดน one shot ได้ง่ายๆเลย ถ้าสมมติว่าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการคำนวณ damage เนี่ยลิงก์อยู่ด้านขวาบนเลยนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้วเกี่ยวกับการคำนวณ damage เป็นคลิปแรกของผมเลย ยังไง Reptile Backline เนี่ยก็จะอยู่เกินราวที่ สี่ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น แปดสิบ damage ตรงนี้บวกกับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ก็คือ แปดสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า เท่า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เสร็จแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เนี่ยวิธีการคำนวณ damage ก็คือคูณ หนึ่ง จุดหนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าคุณใช้การ์ดที่เป็นคลาสเดียวกันกับ Axie เนี่ยคุณจะได้โบนัส damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วคุณได้อีก หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากการที่คุณใช้การ์ดมากกว่า หนึ่ง ใบ skill เนี่ยจะเข้ามามีผลตรงนี้ทันทีก็คือ สามสิบเอ็ด หาร ห้าร้อย แล้วคูณด้วยจำนวน damage ของการ์ดนั้นที่ทำแต่ว่าผมเอามาคูณง่ายๆก็คือ สามสิบเอ็ด หาร ห้าร้อย แล้วก็คูณด้วย ร้อย อันนั้นเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ก็คือ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เนี่ยคูณ หนึ่งจุดหนึ่งหกสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ damage เนี่ยยังไม่ได้คำนวณ class advantage นะก็คือถ้าสมมติว่า Reptile โจมตี Aqua เนี่ยมันจะได้ class advantage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็คูณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่าก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ damage แสดงว่า Tiny Turtle ใบเดียวเนี่ยเขาก็ทำ damage กับผมแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ damage ถ้าสมมุติ สอง ใบก็คูณ สอง สามร้อยยี่สิบแล้วนะ และนี่เรายังไม่คำนวณกับการ์ดอีก สอง ใบอีก ว่าเขาจะใช้การ์ดอะไร ยังไงอ่ะโอกาสที่เราจะชนะก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงแพ้ Reptile Backline มากขนาดนี้ นี่ขนาดไม่ใช่ Terminator Reptile นะ นี่ขนาดเป็นแค่ Pure Reptile ธรรมดานะ เรายังสู้ยากขนาดนี้เลย ถ้าเราจะสู้ Reptile Backline ได้ในฐานะที่เราเป็น Aqua คู่เนี่ย backline ของเราควรจะมีการ์ดที่เป็น Beast หรือ Bug อย่างน้อยหนึ่งใบ หรือว่ามีการ์ด cost ศูนย์จะทำให้เราเพิ่มโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม ทีมต่อมาที่ผมเจอเนี่ยก็คือเป็น Plant Reptile Beast ซึ่งทีมเนี้ยผมมีโอกาสชนะถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์สาเหตุเป็นเพราะอะไร สาเหตุเป็นเพราะว่าข้อเดียวเลยก็คือ Beast Backline การที่เขามี Beast Backline เนี่ยเพราะว่าถ้าสมมุติว่า Plant ของเขาตายแล้วเนี่ยแล้วเรายังเหลือ Plant ของเราอยู่เนี่ยมันจะทำให้ Reptile ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะไร้ประโยชน์ ถ้าสมมุติว่าไม่อยู่ backline สำหรับเราเพราะว่าการที่เป็นสองรุมหนึ่งแล้วเขาเป็นตัวกลางเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถยื้อเวลาให้ Beast ของเขาเนี่ยทำ damage กับเราได้มากพอ แล้ว Beast เนี่ยมันทำ damage กับ Aqua ได้น้อยอยู่แล้วทำให้เรามีโอกาสชนะทีมแบบนี้ได้มากขึ้นนะครับ Reptile แถวกลางเนี่ยผมเลยคิดว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่คนจะชอบเล่น Beast midline กัน แล้วถ้าสมมติว่าลองคิดสภาพว่า Beast midline เจอกับ Reptile midline เนี่ยใครจะชนะล่ะ มันก็ต้อง Beast ใช่ไหมเพราะว่า Beast อะได้ class advantage ทำให้ Beast เนี่ยโจมตี Reptile ได้แรงขึ้น การที่คุณเอา Reptile ไป midline เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสแพ้มากกว่าโอกาสชนะก็เป็นได้ อันนี้แล้วแต่คนเล่นนะ เพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เจอ Reptile midline มากขนาดนั้น แค่เจอมาบ้าง แล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นปัญหาขนาดนั้น เพราะว่าผมก็มีโอกาสชนะมากกว่า ต่อมาก็คือ Plant Reptile Reptile แน่นอนเลยว่าทีมนี้เป็นทีมที่เราเสียเปรียบมากๆ เพราะว่ามีตัวเลือดหนาถึง สาม ตัวด้วยกัน กว่าเราจะเจาะไปถึงตัวท้ายได้เนี่ย เราก็แทบจะไม่มี energy แล้วก็ไม่มีการ์ดเหลืออยู่แล้ว ก็คงเข้าใจกันได้นะ ว่าทำไมผมถึงแพ้ทีมนี้โอกาสชนะมีแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อมาก็คือ Plant Aqua Beast การที่คุณเอา Aqua ไว้ตรงกลางแล้ว Beast ไว้ข้างหลังเนี่ย มันอาจจะได้เปรียบบางทีมก็จริงแต่ว่า แต่ว่าสำหรับทีม Aqua Aqua ของผมเนี่ย มันได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่าการที่เขาเล่น Beast Backline เนี่ยมันทำ damage กับ Aqua ของผมได้น้อยอยู่แล้วทำให้ผมมีโอกาสชนะมากขึ้น อันนี้ก็ common sense นะทุกคนน่าจะเข้าใจ ทีมต่อมาก็คือ Plant Reptile Aqua ทีมนี้เนี่ยผมมีโอกาสชนะมากกว่า Plant Reptile Beast จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า Data ที่ผมเก็บมาเนี่ย ผมเจอ Plant Reptile Beast มากกว่าทำให้ข้อมูลมันอาจจะไม่ตรงนัก ถ้าสมมุติว่าผมเจอ Plant Reptile Aqua เจอเท่าๆกับ Plant Reptile Beast เนี่ยข้อมูลอาจจะเห็นชัดกว่านี้ว่าจริงๆแล้วผมอาจจะแพ้มากกว่า Reptile Aqua เนี่ยโอกาสชนะของผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการที่คุณเล่น Reptile กลางเนี่ยมันทำให้ damage บาง skill เนี่ยมันใช้ได้ไม่จริง อย่างเช่น Tiny Dino เนี่ยถ้าอยู่เกินราวสี่เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น ลองคิดสภาพว่า Plant ของผมยังไม่ตาย แต่ว่า Plant ของเขาตายแล้ว Reptile ของเขาก็จะต้องโจมตี Plant ของผมให้ตายก่อน ก่อนที่จะมาตี Aqua Midline ของผม ทำให้ตรงนั้นเนี่ยผมมีโอกาสที่จะโจมตีกลับคืนไปได้ทำ damage ได้รุนแรงกว่า แล้วก็ปิดเกมได้ไวกว่า ต่อมาทีมสุดท้ายแล้วเป็น Plant Plant Aqua ซึ่งหลายๆคนที่เล่น Plant Plant Aqua เนี่ยมันทำให้ผมเสียเปรียบเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือ Aqua คู่เนี่ยมันจะเสียเปรียบถ้าสมมติว่าอีกฝั่งหนึ่งมีแท้งมากกว่าหนึ่งตัว การที่มีแท้งตัวหนึ่งอ่ะก็แทบจะเจาะกันไม่เข้าอยู่แล้วถูกไหมแต่การที่คุณมีคุณมีแท้งสองตัวหรือว่าตัวที่เลือดหนามากกว่าสองตัวเนี่ยมันทำให้เอ่อ Aqua คู่เนี่ยเล่นยากโดยปกติอยู่แล้วอันนี้อย่างที่สังเกตที่ผมไฮไลท์ไว้เลยเนี่ยคือถ้าสมมติว่ามันมีแท้งมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยโอกาสที่ผมจะชนะเนี่ยแทบจะไม่มีอันไหนเลยที่แตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะยกเว้นเอ่อ Plant Reptile Aqua ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณอยากเล่น Plant Aqua Aqua จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่า Aqua Midline ของคุณเนี่ยควรมีส่วนใดสักส่วนหนึ่งที่เป็น Beast หรือ Bug เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเจาะ Plant Tank ของเขาได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถทำ damage กับ Reptile ที่อยู่ Midline หรือ Backline ได้มากขึ้นอีกทำให้คุณได้เปรียบกับทีมที่หนา และบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าสมมติว่าผมจะ build Plant Aqua Aqua อีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมของผมเองเนี่ยผมจะเลือกตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเลือกให้ดูกันเลยนะ อย่างแรกเลยก็คือ Plant Plant เนี่ยก็ยังเป็น Plant ตัวเดิมที่ผมเลือกอยู่นะครับ ก็คือ Plant ที่เป็นเอ่อ Turnip Cereus Cactus Hot Bud Plant ตัวนี้เป็น Plant ที่ผมชอบมากๆ ตั้งแต่ที่ผมทำคลิปเรื่องเอ่อวิธีการเลือก Plant Tank แล้วในคลิปคลิปนั้นเนี่ยผมก็ได้อธิบายอย่างละเอียดไว้แล้วว่าทำไมผมถึงชอบ Plant ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายสั้นๆอีกทีหนึ่งในคลิปนี้นะ ราคาเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าผมมองว่าโอเค ยังไง Plant ก็ต้องเป็น Plant tier หกอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะทำให้ speed ของคุณเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เสร็จแล้วเลือดของคุณเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดอ้อแล้วก็ผมจะมาเสนอวิธีการคำนวณเลือด ตอนที่ผมทำคลิปเรื่อง stat เนี่ย ผมอ่ะไม่รู้วิธีการคำนวณเลือดว่าจริงๆแล้วเลือดมันคำนวณยังไง แต่ว่าตอนนี้ผมรู้แล้ว เพราะว่า community ใน Discord ของผมเนี่ย เออเอาความรู้มาแชร์แชร์กันใช่ไหมเออลิงก์ Discord อยู่ด้านใต้นะ ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ความรู้เรื่องอะไรอ่ะสามารถเข้าไปใน Discord แล้วก็ถามได้นะ มีคนที่มีความรู้อีกเยอะแยะเลยที่สามารถตอบคำถามพวกนี้ได้ แต่สิ่งที่ผมรู้มาก็คือ หกสิบเอ็ด เนี่ยเอ่อเราเอา หกสิบเอ็ด เนี่ยไปคูณ หกปุ๊บ เสร็จแล้วเราบวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นเลือด base ที่ Axie ทุกตัวเนี่ยจะมี ก็คือ หกสิบเอ็ด คูณ หก จะได้ สามร้อยหกสิบหก แล้วก็บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้ ห้า ร้อยสิบหก ตรงตามในเกมพอดีเลย ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เพิ่งรู้มาไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานี่แหละ อ่ะ มาต่อกันที่ว่า Plant เปียหกมันดีที่ว่ามันได้ตีตัวสุดท้ายจริงๆ เพราะว่าเรามีเลือดเยอะ ถ้า speed เท่ากันเนี่ยมันจะดูที่เลือดว่าถ้าเลือดตัวไหนน้อยกว่า ตัวนั้นน่ะได้ตีก่อน แต่ว่าเลือดเรามากที่สุดในเกมแล้วมันทำให้เรามีโอกาสได้ตีที่หลังเยอะขึ้นทำให้ซีเรียสกับแคคตัสของเราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดก็คือ สมมุติว่าเขาขโมย Energy ก่อนเรา และเราค่อยขโมย Energy คืนเนี่ย Energy เนี่ยจะอยู่ที่เราทำให้เขาเนี่ยการใช้ซีเรียสของเขาครั้งนั้นอ่ะมันเสียประโยชน์ไปเลย แล้วก็แคคตัสถ้าสมมุติว่าได้ตีตัวสุดท้ายเนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง damage แล้วก็ Turnip เนี่ยเป็น skill ที่มี shield เสร็จแล้วก็มี damage หกสิบ ซึ่งมันเป็น skill ที่สามารถ one shot bird ได้ถ้าสมมติว่าเราใช้ Turnip Cactus Hot Butt ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปดูได้ที่เอ่อคลิปวิธีเลือก Plant Tank ได้เลยผมเนี่ยได้อธิบายไว้แล้วว่ามันทำ damage เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วมันดียังไง โอเค นี่คือ Plant Tank ที่ผมจะเลือกสำหรับการที่ผมทำ Plant Aqua Aqua เซตใหม่ถ้าผมจะทำนะ ต่อมาก็คือ Aqua Midline Aqua Midline ที่ผมเลือกเนี่ย แน่นอนก็ต้องมี สาม skill นี้ก็คือ Nemo เพิ่ม Energy Sponge สามารถเพิ่มเกราะได้ในกลางเกมทำให้เราสามารถยื้อเกมให้ Aqua Backline ได้ เสร็จแล้วใบที่ สาม ก็คือ Risky Fish ถ้าสมมติว่าเราโจมตีตัวที่เป็น Plant Reptile Dust เนี่ยเราจะโจมตีแรงขึ้น เราจะติด buff Attack บวก ซึ่งอีกหนึ่งใบที่ผมจะเลือกเนี่ยควรจะเป็น Beast หรือ Bug Card ใช่ไหมจะทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะเลือก Morel เป็น สามสิบ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย Aqua เนี่ยมี Morel อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ผมอยากให้ได้ Beast หรือ Bug Card เนี่ยผมก็เลือกให้ Morel เป็น Morel สามสิบ มันแปลว่าเราจะมีการ์ด Beast หรือ Bug เพิ่มอีกหนึ่งใบ เสร็จแล้วเราเลือก พี แอล ห้า มาดูกันว่ามีอันไหนที่น่าสนใจกันบ้าง มันจะเป็นส่วนเขาที่เป็นเขาทำ damage โอ้ยอย่างนี้โอเค อันนี้อันนี้ ราคาเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ดีกว่า อย่างเช่นตัวนี้ผมมองว่าราคาโอเค เรามี Risky Fish แล้วก็ Little Branch ซึ่ง Little Branch เนี่ยดีนะ เพราะว่าลองคิดสภาพว่าในตานั้นน่ะคุณเล่นการ์ด Plant ไปด้วย สักใบหนึ่งอาจจะเป็น Hot Butt หรือ Cactus หรือว่า Serious แล้วแต่ Little Branch เนี่ยมันโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่แล้วถูกไหม แล้วก็จะเพิ่มโอกาส Critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้า chain หรือว่า combo กับ Plant Card แสดงว่าการที่ Plant ตัวหน้าของเราเล่นการ์ด Plant เสร็จแล้ว Aqua Midline ของเราเล่น Risky Fish กับ Little Branch เนี่ย มันทำให้เราทำ damage กับ Plant ของเขาได้รุนแรงมาก ๆ อยู่แล้ว และยังมีโอกาส Critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ Aqua ตัวนี้สามารถเจาะ Plant ได้ใน Full Combo ถ้าสมมติว่า Plant อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ shield อะไรเลย เดี๋ยวเรามาลองคำนวณ damage กันนะ
A few moments later.
บวกกับอีก หนึ่งร้อยสิบ damage จาก Risky Fish แล้วก็คูณ สอง เพราะว่าเราใช้ combo สอง ชุดเนาะ Risky Fish กับ Little Branch คูณ สอง ก็คือ สอง ชุดก็เอามาคูณกับ สอง จะได้ ห้าร้อยแปดสิบห้า แสดงว่า damage ห้าร้อยแปดสิบห้า เนี้ย ถ้า Plant อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาใส่ไม่ได้ใส่ Pumpkin หรือว่าใส่ skill อื่นที่ทำให้เลือดและ shield ของเขารวมกันได้น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ย มันจะทำให้เขาโดน full combo เสร็จแล้วก็ตายภายใน turn เดียวเลย ซึ่งเนี่ยแหละคือสาเหตุที่เราควรมี Beast หรือ Bug Card บนตัว Aqua ของเราอย่างน้อยหนึ่งใบเพื่อช่วยเจาะ tank หรือ Reptile มาถึงตัวสุดท้าย Aqua Backline ที่ผมเลือกเนี่ย ผมจะเลือกให้มันหน้าตาประมาณนี้ โดยที่มี Koi มีไบเดนแล้วก็มี Lamp ตัว Lamp เนี่ยผมก็อธิบายไปแล้วว่าทำไมมันถึงดีใช่ไหม แล้วก็ Koi ส่วนโชสตาร์เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะเลือกออรันดามากกว่าโชสตาร์แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นออรันดาอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ราคามันจะดีดไปที่จุดสองเจ็ดแทนที่เราจะ save งบส่วนนั้นแล้วเราก็ใช้โชสตาร์แทน ราคามันก็ถูกลง ซึ่งผมมองว่าราคาถูกลงแล้วเป็นโชสตาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ใบสุดท้ายก็คือไบเดน ไบเดนเนี่ยเป็นการ์ด cost ศูนย์ที่ให้ ห้าสิบ shield แล้วก็เมื่อใช้เนี่ยเอฟเฟกของมันก็คือ remove all debuff ก็คือเอา debuff ที่อยู่บนตัวนี้ออกให้หมด ทำให้การ์ดใบนี้ดีมากกับพวกที่เล่นเอ่อ Fear หรือว่า Poison มี shield ถึง ห้าสิบ ในตาหนึ่งอ่ะเราจะสามารถใส่ shield ได้มากที่สุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ทำให้ Aqua ของเราอ่ะถึกมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ไบเดนนะที่ดี จริงๆแล้วก็ยังมีใบอื่นอีกที่ดี อย่างเช่นตัวบอลลูนเอง บอลลูนก็เป็นการ์ดที่ดีอีกใบหนึ่งสำหรับ Aqua Backline แต่ว่าบอลลูนเนี่ยอาจจะใช้ยากถ้าสมมติว่ายังมี Axie บางตัวที่เร็วกว่า Aqua ของเรานะครับ เพราะว่า ability ของบอลลูนเนี่ยคือเราจะ fear ศัตรูเป็นจำนวนหนึ่ง turn แต่ว่าถ้าสมมุติว่า Aqua ของเราเนี่ยใช้บอลลูนแล้วเราโดนโจมตีก่อนเนี่ยบอลลูนเนี่ยจะทำให้เราอ่ะ fear ตัวเองจนกว่าเราจะจบราวนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้บอลลูนเนี่ยเราควรจะดูดีๆว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเร็วกว่าเราหรือเปล่า ถ้าอีกฝั่งไม่เร็วกว่าเราเนี่ยเราก็สามารถใช้บอลลูนได้ ถ้าผมจะทำทีม Aqua คู่เนี่ยผมก็จะทำทีมประมาณนี้ครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นไป ถ้าคุณได้ดูวิดีโอนี้ระหว่างที่ premiere อยู่หรือว่าการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยหลังจาก premiere นี้จบเนี่ยผมอ่ะน่าจะ stream ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องตัวเรื่องการจัดทีมนะ สามารถเข้ามาดู live stream ของผมได้ ผมเนี่ยได้ตั้งแชทสำหรับ Discord เนี่ยให้คนมาโพสต์ว่าคนที่เล่น Aqua คู่อ่ะเจอปัญหาอะไรบ้างชนะทีมอะไร แพ้ทีมอะไร เสร็จแล้วคิดว่าทีมตัวเองเนี่ยขาดอะไรหรือว่าได้เปรียบเสียเปรียบอะไร ให้มาแชร์ความความคิดกันแล้วก็เอาทีมมาให้ผมดูแล้วเดี๋ยวผมจะลองคอมเมนต์ดูนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาใน Discord เนี่ยก็กดเข้ามาใน Discord นะเสร็จแล้วก็มากด Action อันเนี้ยคุณจะได้รับ role Subscriber แบบนี้นะครับทำให้คุณเห็นช่องอื่น อย่างเช่นห้อง chit chat อย่างเช่นช่อง chit chat แล้วก็ช่องอื่น ช่องขอวิดีโอ แล้วก็ช่องประกาศต่างๆเนี่ยต้องมากดเอ่อ action กดไลค์ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับอ๋ออย่าลืมนะว่าถ้าสมมติว่าคุณดูคลิปนี้ตอนที่ premiere อยู่เนี่ยมีไลฟ์ต่อนะครับ